ก็มาดูกันเนาะว่าสถานการณ์ของพวกคุณที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ไหมนะคะ คู่รักของคุณกับคุณนะคะเป็นลักษณะ King of Swords นะคะคือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่แน่ไม่นอนไม่คงที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะบางคนก็ไปไปกลับกลับนะคะบางคนก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะแล้วมีไพ่ Ten of Swords มาด้วยนะคะบางคนอาจจะมีชนักปักหลังก็ได้นะคะมีการไป คบไปคุยกันกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของก็ได้หรือถ้าไม่ใช่เป็นลักษณะนะคะ ไปคบอยู่คุยอยู่กับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วก็จะหมายถึงมีภาระหน้าที่ต่างๆนะคะที่รัดตัวมากเกินกว่าที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะคืบหน้าไปได้บางคนมีปัญหาเรื่องสภาวะการเงินก็ได้การงานก็ได้เศรษฐกิจนะคะอาจจะมีส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าและในขณะเดียวกันนะคะไพ่ Ten of Swords ช่วงนี้หมอเห็นบ่อยนะคะมันมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่ ควบคุมได้ยากนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้นั่นก็นะแม่หมอมองว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองนะสถานการณ์โรคระบาดนะคะทำให้ไปมาหาสู่กันไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็นนะอย่างที่เดิมๆควรเป็น อย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่ที่เชื่อมต่อกันกับไพ่ King of Swords นั้นนะคะเป็นไพ่นะ Three of Wands คือการรอคอยเห็นไหมคะเป็นลักษณะ การรอคอยนะการติดต่อจากใครสักคนนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เป็นการรอคอยแบบมีความหวังแล้วก็ยังคงมีการมอบความรักให้แก่กันและกันนะคะไพ่ Five Pentacles นะคะกับไพ่ Three of Wands นะคะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นนะคะต่อให้มันไกลแค่ไหนถึงจะใกล้แต่พวกคุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟันนะคะพร้อมที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันดำเนินต่อไปนั่นเองนะคะ